ถ้ามันรับแกได้วันนี้มันจะไปจากแกเหรอ แล้วที่ฉันบอกว่าแกเริ่มต้นใหม่ได้ฉันก็หมายถึงว่า ฉันอยากให้แกปรับปรุงตัวเสียใหม่ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยแกก็แก้ไขทำตัวเองให้ดีขึ้น แล้ววันหนึ่ง ก็จะมีคนเห็นค่าแกเอง
ตาไม่ยอมแพ้หรอก
แกจะทำอะไร ฮะ ฉันว่าแกควรจะทำใจว่าแกเสียไอ้ไพรไปแล้วไอ้ไพรไปไปรักผู้หญิงคนอื่นแล้ว
ตาจะฆ่ามัน ตาจะฆ่าไอ้เป ถ้ามันตายไปซะที่ไทยก็ไม่มีใครให้รัก แล้วเขาก็จะกลับมาหาตา
ถ้าแกจะทำอย่างนั้นนะ ฉันจะพาแกไปเมืองนอก
คุณพ่อหมายความว่าไง
ก็ถามว่าแกอยู่ที่นี่ และแกพร้อมจะทำลายทุกอย่างแม้กระทั่งตัวแกเองแล้วก็ ฉันก็จะพาแกไปอยู่ที่อื่นไง
ไม่